ครับเราจะมาเล่นโหมด Welcome to Roblox Building คือโหมดสร้างบ้านนั่นเองนะ ถามว่าไหนบ้านผมนี่บ้านผมอยู่นี่ไอ้โค้งเล็กๆเนี่ยบ้านผม ไปเดี๋ยวเข้าไปดิกัน มีคนเข้าไปแล้วหรอ <laughs> ไม่ดราม่านะ ชืบ นี่คือบ้านผมเอง เราต้องโอ้มีคนเข้ามาจริงๆด้วย 2 คนแล้ว บ้านผมมันนี่ครับแบ่งเขตนะ เราต้องแบ่งเขตให้เป็นไม่งั้นเราจะมีบ้านที่เล็กผมมีคนไปกระโดดเล่นด้วย นี่คือบ้านผมเองนะครับ เดี๋ยวจะมาสร้างกันต่อ แต่ว่านี่ ถามว่าทำไมบ้านมันมืด แล้วจะทำยังไงให้สว่าง ก็นี่ครับ แต่อย่าติดตรงพื้นนะ ถ้าติดตรงพื้นเราจะวางของไม่ได้ หรือว่าจะติดตรงกำแพงก็ กะไอ้นั่นไว้ก่อนแล้วกัน นะ แล้วก็ขึ้นมาตรงชั้น2เลยครับ ชั้น2ผมไม่มีอะไรมากนะ เข้าไปตรงนี้ นี่มีหลายห้องเลย นี่คือการแบ่งเขตของผม ก็ ให้เข้าไปตรง บ้านแบบ ส่วนมีห้องอะไร ห้องน้ำ มีแค่นี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะตกแต่งนิดเพิ่มนิดนึงนะชั้น2รู้สึกว่าทึบเกินไปอะ ตกแต่งละกัน ตกแต่งหน่อยละกันนิดนึงนิดนึง น้อง snowman จึ๊บ โอ้มีไฟติด เอ้า โอ้นี่ไงไฟอ่ะ ทุบมั่วหมดแล้วครับ ไม่เป็นไรนะ เราสร้างใหม่ได้ อันนี้ไม่ใช่งานยากสำหรับผมเพราะผมทำมาบ่อยแล้ว ชิวๆครับ แค่นี้ <coughs> แล้วก็วาง snowman ไปเลย นี่นะบ้านผมน้อง snowman ของตกแต่งบ้าน ชึบ โอ้ตรงนี้ก็มีไฟ อ๋อไม่ใช่ ทุบผิดอีกแล้ว นี่นะประเชิญ ประเชิญ อะไรเนี่ย จึ๊บ ทุบโซฟาทิ้งไปก่อนละกัน ไฟอยู่ตรงนี้ใช่ปะ ไม่รู้ทุบไปก่อน เดี๋ยวก็สร้างได้อยู่ดี เพราะมันชิวๆครับ บ้านแค่นี้ไม่ต้องห่วง นี่ก็คือวาง snowman ไปก่อน จึ๊บอ่ะ ติดไฟให้ snowman ด้วยนะเพื่อเพิ่มความสว่างให้น้อง snowman ขอตกแต่งบ้าน โอเค มาอีก2มุมครับ ตรงนี้ตรงนี้วางได้เลยใช่ปะโอเคอ่ะ ปิดด้าน หมุนกดหมุนตรงนี้นะครับ นี่แหละ วางให้เข้าหากันเลย ติดไฟให้น้องสโนว์แมนนิดนึง โอเคโซฟาต้องมีนะมีไว้ดูทีวี แต่ว่า เฟอร์นิเจอร์อยู่แถวไหนอยู่แถวนี้ เด้ง อ่ะนี่โซฟานะเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่น แต่ก่อนอื่นหา จะวางตรงไหนดี ตรงกลาง วางได้ปะล่ะ ทุบไฟทิ้งก่อนดีกว่า ถ้าตรงไหนที่มีไฟให้เรากดไปตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันจะมองไม่เห็น ไฟนะมันจะมองไม่เห็น ก็ให้เรากดทุบตรงที่มีไฟนะถ้าบ้านพังก็ไม่เป็นไรสร้างต่อนะครับ แต่ก็อย่าทุบตรงอันนี้ผมสร้างเสานะเพื่อที่เราจะต่อขึ้นไปนะ แต่ว่าถ้าเราทุบตรงเสานี่คือถ้าเราทุบแล้วมันถล่มในบ้านเราจะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเราทุบแล้วเราถล่มถึงข้างนอกอะข้างนอกแบบพื้นที่ของเราอะเราจะโดนเฮลบอทนะทำลายบ้านเราเลย คือต้องเสียใจ อ่ะ ทางขึ้นชั้น2นะก็จะ กด เปิดอันนี้เป็นประตูอัตโนมัตินะบ้านผมมีห้องลับด้วย นี่ แค่ทุบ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 นี่แค่ทุบตรงนี้ แต่ว่าสร้างห้องลับไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ นี่ประตู มืดไหม นี่นะก็จะเป็นแบบนี้ มีหนังแบบนี้ไว้ เป็นห้องลับนะ ห้องลับนี้ก็ จะเป็นห้องแบบลึกลับลึกลับอะ ไป ต่อกันครับซึ่งในห้องลับครั้งนี้เราก็จะไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่จะมา เอากระดูกมา บูชายันนะ ชึบ วางไว้ตรงนี้2ตัว กระดูก โอเค แค่วางกระดูก2คนครับ2อันนะ ติดไฟหน่อยละกัน ห้องนี้ ชึบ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  สร้างห้องลับเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่สร้างไปเถอะ คือแบบไม่มีอะไรทำอ่ะโหมดนี้เป็นแบบโหมดชิลๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากแค่สร้างบ้านนะไม่มีประชนภัยอะไรทั้งนั้น ถามว่าสร้างเพื่ออะไรเมื่อแบบไม่มีประชนภัยหนีผีหนีอะไรเหมือนโหมด3008อะ ทำเพื่ออะไรหรอก็ทำเพื่อความบันเทิง เนี้ยทำเพื่อแบบ อยากทำอะแบบว่ามันไอ้นั่นดีนี่มาดูชั้น3ครับชั้น3ของเราไม่มีอะไรเลยแล้วอันนี้มาทำไมเนี่ย มีทุบทิ้งไปเลยครับ นี่นะ ตอนแรกจะทำบั๊กแต่ไม่ทำดีกว่า โอ้มีเพื่อนข้างบ้านอยู่ตรงนู้นด้วย นะ นี่ เราจะแบ่งเขตกันนะครับมันมีพื้นที่แค่นี้ นี่คือเสา มีพื้นที่แค่นี้ทำอะไรได้จะแบ่งเขตยังไงก็ รอดูกันเลยนะครับวันนี้ นี่ วางไปก่อนเลยนะครับ <coughs> การวางในครั้ง เราจะวางเป็น มันวางไม่ติดอะ ว่าติดแล้ว เนี่ยเราจะใช้กำแพงเป็นเหล็กนะครับเราจะสร้างบ้านเป็นแบบเหล็กทั้งบ้านเลยนะ ผมจริงๆผมมีบ้านเยอะกว่านี้นะแต่ผมเซฟไว้อันนึง เพราะว่าพื้นที่ผมไม่ได้แบ่งเขตบ้านนั้นไง คราวนี้มี ผมก็เลยต้องแบ่งเขตให้เป็นนะเพราะว่า มันบ้านเราจะดูมีพื้นที่กว้างขึ้น มีพื้นที่ทำนู่นทำนี่ทำนั่น อ้าวแล้วมันเป็นช่องว่างไว้ทำไมเนี่ย <coughs> นี่วางตรง คือตอนมุมนี้ก็ไม่ค่อยถนัดไม่ได้เล่นนานนะ โหมดนี้ก็เพิ่งกลับมาเล่น หลังจากที่เราเล่นโหมดนู่นโหมดนี้ ไปกันหลายวันแล้ว 2-3 วันแล้วหลักที่ทำคลิปเนี่ย น่าจะเป็นวันที่4นะที่ทำคลิป อึ๊บนี่ไงเฮลบอทเห็นป่ะคนดู ที่มันเป็นหุ่นยนต์เดินอะเหมือนหุ่นยนต์ลังกระดาษเลย เดี๋ยวจะลงไปดูเฮลบอทสักหน่อยนะครับ และ โหมดนี้นะชื่อโหมดว่า Welcome to Roblox นะ ใครเคยเล่นแล้วอย่าลืมบอกผมด้วย แล้วบ้านอันนั้นโอ้โหเขาแบ่งเขตอย่างดี แต่ว่าเขาใช้พื้นที่ไม่เต็มนะแต่ผมใช้พื้นที่เต็มนะครับ ว่าใช้เนี่ยมันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสีเขียวๆแบบนี้แต่ผมใช้พื้นที่เต็ม ถามว่าถ้าถามผมว่าทำไมไม่แบ่งเขตแบบ บ้านเล็กๆแล้วก็สร้างที่อื่นเป็น สวน ก็ ผมอยากทำข้างในมากกว่า เดี๋ยวผมจะสร้างแบบพื้นที่ข้างในไปเลยแบบ ยังไงอะเดี๋ยวไปถึงชั้นสูงๆอันนี้เพิ่งชั้น3นะประมาณชั้น5ชั้น6อะ ผมจะทำผมจะชั้น4อะ ชั้น4ก็ได้ ทำสวนนะแปลว่าแบ่งเขตให้สวยเลยอันนี้จะแบ่งเขตเป็นแบบแค่ห้อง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 นะ เป็นแค่ห้อง บ้านไม่มีอะไรมากก็จะเป็น เดี๋ยวเรามาแบ่งเขตกัน แค่แบ่งเขตก่อนเดี๋ยวเราจะไป นั่น EP อื่นนะ วันนี้ก็แค่แบ่งเขตนะ ไม่ได้มีอะไรบ้างก็พามาไอ้นั่นก่อนทำความรู้จักกับโหมดนี้ <coughs> คลิปนี้จะมีความยาวไม่มาก ชึบ อ้าววางไม่ได้ครับเอาวางได้ แล้ว วางไปเลยแบบนี้ครับ ว้าว นี่มันคือ ยังไม่ให้คนดูบ้างเลย ไม่เป็นไรครับ มันให้มีสาระนะวันนี้ วันนี้จะทำคลิปแบบมีสาระ มีทุกคลิปไหมไม่รู้ แต่เป็นการสอนนะ เป็นการสอนเล่นไอ้หมด เมื่อวานที่ผมเล่นนะ คือแบบมันยากมาก เพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็นเลย ถ้าคนดูนะ บอกว่าเสียงผมเบาก็เม้นมาได้ เสียงเบา เพราะว่า มีเสียงเกมแทรกตอนวันนี้นะ ปิดเสียงเกมเพื่อที่จะไม่ให้เสียงมันแทรก จริงๆเสียงมันก็ไม่ค่อยมีหรอก แต่ว่าให้ยินแค่เสียงไอ้นั่นพอ เดี๋ยวมันแบบ มีเสียงแทรกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคนจะรำคาญเอา อ่ะ หลังจากที่เราวางอันนี้เสร็จแล้ว ชึบ ว่าไม่ได้วางไฟ จะวางไฟทำไมล่ะ จะแบ่งเขตกันเลยนะครับ อ่ะ ไป เริ่ม แบ่งประมาณตั้งแต่ตรงนี้นะ ไปถึงตรงไหนดี โอเค รู้แล้วผมจะแบ่งเขตยังไง วางก่อนเลยครับ วางบล็อก เดี๋ยววันนี้จะสร้างเป็นไอ้นั่นบล็อกไอ้นั่นก่อนนะครับ เราจะยังแบบ แค่แบ่งเขตก่อน เดี๋ยวจะสอนแบ่งเขตนะ ก็แค่ นี่ทำเป็นยาวๆตอนไหนก็ได้ทำยังไงก็ได้นะ แต่ขอให้แบ่งพอ มีอะไรกั้นมีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะว่ามันจะทำให้เราดูมีอะไรมากขึ้นนะ ไม่ใช่แค่แบบ เป็นแบบบ้านเฉยๆที่ไม่มีอะไรเลย อ่ะ หลังจากที่ขึ้นบันไดมาได้แล้วก็แบ่งไปก่อนเขตอะ นี่ ขึ้นบันไดทำไมต้องแบ่งเขตนะเหรอ คือวิธีที่เราต้องแบ่งเขตนะ เพราะว่าให้มันดูมีสีสันมากขึ้นแบบ บ้านเราเนี่ยไม่ใช่บ้านแบบกะโหลกกะลานะ สร้างให้มันมีสีสัน เดี๋ยวก่อน ดูบล็อกก่อน 1 2 3 4 1ใช่เหรอ 1 2 3 4 อันนี้ 1 2 โอเค 2 3 4 ไม่ได้ดิ อาจจะไม่เท่ากันนะ อันนี้เพราะว่าสร้างบันไดมันเบี้ยว อาจมันก็ดูเท่ากันนะ ใช่ปะ ใช่ มันดูเท่ากัน จะสร้างต่อยังไงเนี่ย มันเกิดปัญหาแบบเนี้ย บันไดตรงนี้ โอเค รู้แล้ว ให้เท่ากันนะ ก็ทุบตรงนี้ทิ้งไปเลย นี่ ถามว่าทุบเพื่ออะไร ก็จะสร้างบันได3ขั้นอย่างนี้เลย แล้ววิธีการสร้างบันไดนะก็แค่นี้ แต่ถ้าสร้างเล็กไปหน่อยก็ไม่ดีนะ ดูแบบไอ้นั่นไปอะบันไดที่ บันไดแบบ อ่ะ จะทำให้เท่ากันแล้วนะ แบบนี้เลย หลายคนก็จะทำเป็นแบบ นี่แต่ผมจะทำเป็นติดดินนะ แบบติดพื้นอะ ติดพื้น อ่ะแล้วไปวางอะไรตรงนั้นละสองอันนี้ นี่นะ นี่คืออะไรอ่ะ เอ้ย เอ้า ไม่ได้ ยังไม่ได้กดเลย เอาแล้วครับ เกมมันเริ่มไม่นั่นแล้วนะ เริ่มแหลกแล้ว เราก็ต้องรีบทำก่อนที่มันจะแหลกไปกว่านี้ เมื่อกี้เพิ่งถือค้อนเองนะ ใครเห็นผมทุบอะไรบ้าง เรื่องร่วงเลยอะ โอเค ต้องวางใหม่ ไปดูข้างล่างก่อนว่ามีอะไรพังไหมเมื่อกี้ถือค้อน ดูสิ เมื่อกี้มันหล่นมาแถวๆนี้ใช่ปะ ใช่ ใช่ มันหล่นมาแถวๆนี้ แต่อันนี้แบ่ง ผมว่าชั้นแรกแบ่งเขตสวยสุด โอเค ไม่มีอะไรพังครับ ชั้น2ก็แบ่งดีไหม นี่ก็แบ่งไม่ค่อยดีพอนะ แต่ก็ดีอยู่อะ เป็นการแบ่งเขตอะ เอาประตูอย่าเพิ่งปิด โอเค เดี๋ยวสร้างบันไดต่อครับ